สักวันหนึ่งเราอาจเป็นคนแปลกสำหรับเขา เฉพาะในเขตเมืองที่เจริญ ก็จะมีพวกเขาเหล่านี้ปะปนอยู่กับผู้คนที่หนาแน่น หรือว่าจะปล่อยให้เขาเป็นสีสันแห่งกรุงกันล่ะครับ แหม เนี่ย มีฟ้าเป็นมุ้ง มียุงเป็นเพื่อน มีพื้นซีเมนต์ดังพื้นเรือน เรียกว่าโลกทั้งใบเป็นของเขาคนเดียว จะนั่งจะนอนไม่เดือดร้อนใคร แหมช่างสบายใจกันจริงๆนะเนี่ย เรียกว่านอนมาเลยนะคุณพี่ เนี่ยก็กลางกรุง เกาะกลางถนนหนึ่งหญิงหนึ่งชายคล้ายๆสามีภรรยาที่หลุดโลก บอกเลยว่าที่กินที่นอนหรือที่ตากผ้า เกาะกลางถนนนี่แหละครับ เราก็หวังว่าจะไม่มีใครเจ็บตัวฟรีอีก จากการกระทำของคนที่ป่วยทางจิต เรียนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ช่วยจัดระเบียบให้พวกเขาได้รับการเยียวยารักษาอย่างถูกวิธี และก็ควรกันให้พวกเขาเหล่านี้อยู่ในที่ที่ควรอยู่ อย่าปล่อยให้เขามาเป็นโลโก้เมืองกรุงเลยนะครับ ถ้าเป็นโลโก้ก็คงจะหลายเวอร์ชั่นอยู่ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร บอกกันตรงๆนะครับว่า เยอะครับ อย่าปล่อยให้เหตุร้ายๆเกิดขึ้นก่อน แล้วเฮโลตามแก้ และก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป เพราะที่เขาอยู่ก็แหล่งที่มีผู้คนพลุกพล่านในย่านที่เจริญทั้งนั้น ก็ขอเตือนผู้คนที่ปกติทั่วไป ควรเดินห่างๆพวกเขาไว้ก็จะดี โดยเฉพาะเด็กๆที่ป้องกันตัวเองไม่ได้ ไหนๆพวกเขาก็ถูกขนานนามว่า คนบ้า ใครที่เป็นเจ้าภาพตัวจริงที่รับผิดชอบโดยตรง ช่วยส่งผู้ป่วยเหล่านี้ให้ถึงมือแพทย์แบบจริงๆจังๆเสียทีเถอะ อย่าปล่อยให้คนป่วยเหล่านี้ มองคนอย่างเราๆว่า เป็นคนแปลกสำหรับเขาอีกต่อไปเลยครับเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสี เบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี